สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาให้ความรู้เรื่องข้าวโพด นี่เลย น่ากินมากๆนะมันจะมีทั้งสีเหลืองสี ขาวๆสีม่วงๆเยอะค่ะ กินฝักหนึ่งนี่อิ่มเลยนะ ข้าวโพด หลายคนบอกว่าหมอคะ ข้าวโพดนี่มันเป็นเรียกว่าผักหรือผลไม้คะเนี่ยมันคือชนิดไหนกันแน่ เรียกยังไงกันแน่ ประโยชน์เยอะไหมคะ เห็นหมอว่า หมอบอกว่ากินข้าวโพด อันตรายไหม มันมีสารพวกกลุ่มไฟโตเอสโตรเจน อ่า แล้วที่หมอบอกว่าหมอทำผลิตภัณฑ์ไอแคลแอลสกัดจากข้าวโพดที่เป็นแคลเซียมที่ปลอดภัยสกัดจากข้าวโพดเนี่ย เออ มันเป็นยังไง ข้าวโพดมันปลอดภัยแค่ไหน วันนี้พูดให้ฟังว่าข้าวโพดมันเป็นยังไงนะคะ ข้าวโพดเนี่ยที่บอกว่าเป็นผักหรือผลไม้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นธัญพืชค่ะ ธัญพืช อืม คืออยู่ในกลุ่มกลางๆเลย ไม่ใช่ผักไม่ใช่ผลไม้เป็นธัญพืชเลย มีแป้งสูงมากนะ กินข้าวโพดเนี่ยเขาเรียกว่ากินหนึ่งฝักเนี่ยเท่ากับคุณกินข้าวหนึ่งจานอะ ว่าง่ายๆคือคือกินข้าวหนึ่งจานเลยอะ งั้นถ้าถ้า คุณบอกว่ากินกินจะไม่กินข้าว วันนี้จะกินไม่กินข้าว ฉันกินข้าวโพดก็เหมือนกันค่ะ เทียบได้เลยว่ากินข้าวหนึ่งจานแต่มันแตกต่างกันคือมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอ่ะ มันเป็นข้าวที่ค่อยๆเหมือนกับ คุณถ้าเกิดคุณกินข้าวขาวเนี่ยเข้าไปในร่างกายน้ำตาลเข้าในร่างกายแบบปื๊ดแวบเดียวเลย แต่กินข้าวโพดเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มันเป็น carb ที่ค่อยๆเข้าอ่ะ เหมือนน้ำตาลค่อยๆเหยาะเข้าไปในร่างกายค่อยๆค่อยๆเข้า เออกว่าจะย่อยคือน้ำตาลค่อยๆเข้าร่างเอาว่าง่ายๆ เออกว่าจะค่อยๆย่อยเข้าไปอิ่ม เอออิ่มกว่าจะอิ่มนานอ่ะควบคุมน้ำตาลให้คงที่ หมอเคยพูดแล้วมันมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ค่อยๆย่อย อืมไม่ได้เป็นสึนามิเข้าร่างไปงั้นคุมน้ำตาลได้ดี อิ่มง่ายอุ้ยอิ่มนานอยู่ในท้องได้นานนะคะ แล้วอะไรรู้ไหมมีวิตามิน บี ที่สูงมากวิตามิน บี นี่มีตั้งแต่ บี หนึ่ง ไทอามีน บี สอง ในไนอาซีน บี ห้า บี หก มีเยอะมากวิตามิน บี รู้อยู่แล้วช่วยคลายเครียดช่วยบำรุงสมอง วิตามิน บี อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะ เขามีการศึกษาเลยนะว่าคนที่กินวิตามิน บี หนึ่ง เยอะๆเนี่ยในกลุ่มงานวิจัยเลยนะว่าจะลดอัลไซเมอร์ได้ชัดเจนมาก มันกระตุ้นการเรียนรู้กระตุ้นเซลล์สมอง ตัวหมอเองนะชัดเจนเลยนะ คือแบบว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ยก็กินอาหารพืชผักผลไม้ธัญพืชเยอะแยะ หมอสังเกตว่าตอนกลางคืนมีมีหลายคืนที่ผ่านมาเดือนเดือนก่อนๆน่ะ หมอหลับแล้วตื่นมาทุกเช้าเลยนะมือหมอชาชามาทั้งแขนเลยอะคือตั้งแต่มือถึงแขนนะหมอก็เฮ้ย นอนทับมือหรือเปล่าคิดว่าตัวเองนอนสอดมือเข้าไปในแขนในเอาแขนนอนสอดเข้าไปใต้หมอนหรืออะไร ทับมือตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องทุกเช้าเลยตื่นมาทุกเช้าต้องเอาเอามือบีบมือตัวเองเป็นเหน็บชาที่ที่มืออะที่ฝ่ามืออะ เป็นข้างเดียวหมอก็แบบเฮ้ยตัวเองเป็นอะไรอะทำไมชามือทั้งแขนเลยทั้งทั้งแต่แต่ฝ่ามือขึ้นมาเลยอะ เป็นต่อเนื่องมาเกือบเดือน จนหมอแบบว่า เฮ้ย มันแปลกๆแล้ว ขาดวิตามิน บี หรือเปล่า จนเป็นเหน็บชา คือต้องเป็นเหน็บ ต้องขาดวิตามิน บี ตัวเองทานธัญพืชไม่เพียงพอไหม ซึ่งหมอโรยถั่วโรยอะไรนะ แต่ทำ ไอ เอฟ ไง บางวันก็ทานแค่วัน meal a day ทำงานเพลินๆ อาจจะขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่า หมอก็เลยสั่งน้องสาว น้องสาวหมอเป็นเภสัชหมอชื่อหมอปุ้มใช่ป่ะ หมอปุ้ม น้องสาวหมอไอ้แป้น เออ ก็บอก เฮ้ยแป้น แป้น เอายาให้พี่หน่อย เอากลุ่มวิตามิน บี ให้หน่อย น้องสาวหมอเขาก็ให้นิวโรเบียน อ่า เป็น เป็นกลุ่มวิตามิน บี คือต้องกินอาหารเสริมเลยนะ คือ คือหมอไม่ได้ค่อยได้ทานข้าวโพด เออ ก็คือ ก็แบบ ก็น้องก็เอานิวโรเบียนมาให้อ่ะ เป็นวิตามิน บี อ่ะ หมอก็ทานวิตามิน บี อ่ะ ทานอาทิตย์แรกก็ยังชามืออยู่นะ พออาทิตย์ที่สองอ่ะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ หมอทานวิตามิน บี เสริมอ่ะ คือตอนนี้หมอตื่นมาตอนเช้าไม่มีชามือเลยนะ คือชามือชาแขนสดใสขึ้นตอนเช้ารู้สึกมีแรง คือร่างกายขาดวิตามิน บี หมอรู้เลยว่าการเป็นเหน็บชา การที่ความคิดการอะไรต่างๆเนี่ยมันสำคัญ วิตามิน บี คนเราในขาดกันเยอะนะ ไม่รู้ตัว มัน มันออก มันเป็นวิตามินที่ละลายน้ำ ต้องกินวันหนึ่งให้พอตัวหมอขาดมาแล้ว หมอรู้ตัวเลย ตอนนี้หมอเลยสั่งมากินเสริม เพราะว่าวันหนึ่งอาจจะไม่ได้กินพอไง หมอกินแต่พวกอาจจะกลุ่มเบอร์รี่ นู่นนี่นั่น อาจจะไม่ได้กินกลุ่มวิตามิน บี เพียงพอ เนี่ยวันนี้เลยพูดว่าข้าวโพดเนี่ยวิตามิน บี สูงมาก เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จจะนั่งแทะข้าวโพด ค่ะ นี่เล่าให้ฟังว่ามีประวัติขาดวิตามิน บี มาแล้ว ตอนนี้กินนิวโรเบียนเสริมอยู่ เออ แต่พอกินช่วงนึงพอหายแล้วเนี่ยอาจจะต้องมากินพวก เพราะว่าวิตามิน บี นะก็มันก็เป็นวิตามินสังเคราะห์อะ แต่ในช่วงแรกที่ร่างกายเราขาดเราก็ต้องอัดเข้าไปก่อน แต่ก็คือบอกเพื่อนๆไว้ว่าวิตามิน บี สำคัญค่ะ มันมีในบำรุงสมองคลายเครียด บำรุงปลายประสาททุกอย่าง มีสำคัญหมด ข้อที่สามคือข้าวโพดเนี่ยไฟเบอร์สูงมาก เป็นทั้งไฟเบอร์ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ถ้าไฟเบอร์ละลายน้ำทุกคนรู้กันอยู่แล้วช่วยอะไรคะ มันละลายน้ำช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาล ลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลที่เข้าสู่ในกระแสเลือดเรา นั้นก็จะโรคจะลดการเกิดโรคอะไร cardiovascular โรคเกี่ยวกับทางหัวใจหลอดเลือด โรคเกี่ยวกับความดันโลหิตอะไรต่างๆ นั้นข้าวโพดช่วยเรื่องนี้ ไขมันในหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องมันดูดซึมคอเลสเตอรอลและน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำมันก็จะไปพองการบีบตัวของลำไส้ ลำไส้ดี การขับถ่ายดี ลดริดสีดวงทวาร ลดท้องผูก อ่ะ ประมาณนี้ ลดเกี่ยวกับเรื่องที่มันสารอุจจาระตกค้างอยู่ ดูดซึมสารพิษกับลำไส้ทำงานไม่ดี มะเร็งลำไส้ประมาณนั้น เพราะมีไฟเบอร์ทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะคะ ต่อไปข้าวโพดเนี่ยมีสารกลุ่มเบต้าแคโรทีนสูงมาก ลูทีน ซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ เลยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าช่วยเรื่องบำรุงดวงตา บำรุงสายตาเนี่ยเขามีการศึกษาว่าเรื่อง เรื่องจอประสาทตาเสื่อมด้วยนะ ข้าวโพดช่วย เพราะว่ามันมีสีเหลืองอย่างเงี้ย เบต้าแคโรทีนสูงมาก และข้าวโพดมีทั้งโฟลิกและธาตุเหล็กนั้นคนที่เป็นปัญหาเรื่องเลือดจางกินเลยค่ะข้าวโพด ดีมากๆคนท้องอ่ะที่หมอจะจ่ายโฟลิกให้เนี่ยเพราะมันจะบำรุงเรื่องเรื่องพวกอะไรละหลอดประสาทที่ไม่ปิดน่ะไอ้พวก คนท้องที่จะมีเรื่องสมองเรื่องไขสันหลังเรื่องระบบปัญหาที่หมอจะจ่ายโฟลิกให้ในเด็กที่กำลังคนท้องตั้งครรภ์แล้วลูกจะสร้างสมองสร้างไขสันหลังพวกโรคหลอดประสาทเนี่ยกินเลยค่ะ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดจางกินข้าวโพด ต่อไปข้อที่หกคือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเพราะกลุ่มแคโรทีนอยด์นี่ก็สารต้านอนุมูลอิสระแต่ข้าวโพดสีม่วงๆก็มีแอนโทไซยานินก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันแล้วก็มีสาร ferulic acid ไอ้พวกนี้ค่ะต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นงั้นลดการเกิดมะเร็ง มะเร็งหลากหลายชนิดเพราะมันคือมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ข้อที่เจ็ดคือบำรุงผิวพรรณชะลอวัยเพราะมันมีสาร antioxidant สูงใช่ไหมคะสาร antioxidant สูงวิตามิน เอ เมื่อกี้ก็สูงก็เป็นสาร antioxidant มี zinc ด้วย zinc คือสังกะสีเพิ่มการยืดหยุ่นของผิวผิวเราจะยืดหยุ่นดีมี copper อีก งั้นก็ลดการเสื่อมของเซลล์ชะลอวัยงั้นแนะนำทานข้าวโพดเลยค่ะแล้วที่ทุกคนถามว่าเออหมอแล้วมันมาสกัดเป็นแคลเซียมได้หรอที่หมอบอกผลิตภัณฑ์ แคล แอล ของหมอสกัดมาจากข้าวโพดใช่เลยค่ะข้าวโพดมันมีทั้งแคลเซียมมีทั้งสิ่งสังกะสีมีทั้ง copper แต่สกัดเอาแค่ แคลเซียมมาที่เป็นผลิตภัณฑ์ แคล แอล ของหมอเนี่ยไอ้ แคล แอล ที่หมอกินอยู่ตอนนี้หมอก็กิน หมอก็กิน แคล แอล อยู่นี่คือสกัดจากข้าวโพดแต่หมอรับสารสกัดนี้มาจากต่างประเทศนะแต่ข้าวโพดของหมอนี่มันเป็น non จี เอ็ม โอ ด้วยนะคะที่หมอสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ แคล แอล เนี่ย นะคะงั้นก็คือแต่คนจะกินข้าวโพดธรรมดาก็ได้นะแต่กว่าจะกินแล้วได้แคลเซียมเพียงพอมันก็มันจะไม่ไหวไงแต่นี่หมอมาพูดถึงประโยชน์ของข้าวโพดแต่คนก็ถามกันว่าข้าวโพดสกัดเป็นแคลเซียมได้หรอคะสกัดค่ะเป็นแคลเซียมที่ไม่ใช่คาร์บอเนตไม่ใช่ซิเตรตเป็นแคลเซียม L-threonate และครับผลิตภัณฑ์ของหมอนี่เป็นข้าวโพดที่ non จี เอ็ม โอ ด้วยปลอดภัยนะคะแต่แนะนำว่ากินข้าวโพดกันด้วยได้วิตามิน บี จะได้ไม่ขาดวิตามิน บี เหมือนหมอนะคะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆก็ฝากติดตามคลิปหมอนะคะ ทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube หมอปุ้มแพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะสวัสดีค่ะ